สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการวิเคราะห์ดวงความรักระหว่างน้องออกัสแล้วก็น้องน้ำฟ้านะคะ พอดีมีลูกเพจขอมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็เป็นโหราศาสตร์สากล เพราะฉะนั้นให้ดูตามโหราศาสตร์สากลนะ เป็นราศีอย่างเงี้ย ดูตามวันเดือนปีเกิดตามโหราศาสตร์สากล แล้วก็ คือมันเป็นการวิเคราะห์ดวงความสมพงษ์นะคะ จากวันเดือนปีเกิด เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเป็นไปได้ในความรู้สึกนะ แล้วก็ช่วงเวลาที่มันจะมีอีเวนต์ใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นให้ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังนะคะ มันเป็นความแบบเหมือนจิ้นของ เอฟ ซี อะไรเงี้ยมากกว่า เพราะฉะนั้นว่าความเป็นไปได้ที่เขาจะชอบกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนดราม่านะคะ อ่ะ มาดูในส่วนของพื้นดวงของน้องออกัสก่อนนะ น้องออกัสเนี่ยเกิดถ้าเป็นโหราศาสตร์สากลจะอยู่ในราศีกันนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีแบบแผน รักอะไรรักแบบ ต้องการความชัดเจน วางแผน เป็นคนวางแผนอะไรชัดเจน แล้วก็บางทีมากจนเกินไปด้วยนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างชอบเรียนรู้นะคะ รักการเรียนรู้ แต่ว่าเป็นคนที่เก่งในการปรับตัว ปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ย เข้ากับสถานการณ์ได้ดีนะคะมีจิตใจอ่อนโยนอ่อนไหวง่าย แล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้งนะคะ คราวนี้ถ้าดาวดาวจันทร์เนี่ยอยู่ในราศีธาตุไฟ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นคนใจร้อนนิดนึงนะคะ มีความกดดันหรือมีความเครียดอะไรในเรื่องส่วนตัวของตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยได้พูดออกไป พูดไปบางส่วน เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยความคิดเขาเขาจะรู้สึกลึกซึ้งถึงแบบอยากจะคิดทำอะไรก็อลุ่มอล่วยกับสิ่งรอบข้างแต่ก็จะชอบกดดันในตัวเองนะคะ คุณออกัสเนี่ยสามารถมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศได้เลยนะ ค่อนข้างดี แล้วก็งานในส่วนด้านออนไลน์ เอ่อ ข่าวด้านออนไลน์เนี่ยสามารถโด่งดังได้ นานหลายปีเลยอะ ติดต่อกันนะ นับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะคะ สี่ปีเนี่ยแน่นอนเลยค่อนข้างดีมากนะคะ เอ่อ อันนี้เป็นพื้นดวงของคุณออกัสนะ ดวงความรักของคุณออกัสเนี่ย คุณออกัสเป็นคนรักใครเราก็ชอบดูแลนะคะ อืม รักชอบดูแล รักแล้วก็ มีทั้งลูกล่อลูกชน ชอบดูแลชอบ ที่จะอบอ้อมอารีกับผู้อื่นนะ ความรักชอบลักษณะผู้หญิงที่แบบมีความเป็นแม่ มีความเป็นกุลสตรีค่อนข้างสูงนะ แต่ก็อารมณ์แบบเหมือนบางทีก็แสดงออก บางทีก็ไม่แสดงออกนะ จะเป็นลักษณะนั้น เพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะ ส่วนน้องน้ำฟ้า น้องน้ำฟ้าเนี่ย ถ้าเป็นโหราศาสตร์สากลจะอยู่ใน ราศี กรกฎนะคะ ซึ่งค่อนข้างดี เป็นคนที่เนี่ยรูปลักษณะอ่อนหวาน น่ารักนะคะ มีทั้งลูกล่อลูกชน ดาวศุกร์อยู่ที่ดี แล้วก็แต่ก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ กัง- ขี้กังวลกับตัวเองนะ เป็นคนคิดมาก ถึงแม้ว่าจะเข้าใจสิ่งรอบข้างอะไรเงี้ย อารมณ์จะชิลๆ แต่ว่าก็มีความกังวลในตัวเองพอสมควรนะคะ เป็นคนไม่ได้แบบอุ๊ย ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนี้ มีความอลุ่มอล่วยในตัวเองสูงมากนะคะ แล้วก็ใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น อย่าง อย่างดีมากนะ แล้วก็ทำอะไรเนี่ย เอ่อ รู้สึกว่าถ้าทำอะไรแล้วเนี่ย ต้องทำอะไรจริงจัง เล่นบันเทิงได้ แต่ว่าต้องให้เกิดความจริงจัง แล้วก็มีประโยชน์นะ ค่อนข้างดีนะคะ ถือว่าเป็นคนที่พยายามปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรได้อย่างดี เก่งด้านเทคโนโลยีนะ อืม ทำด้านออนไลน์ ต่อไปถ้าอยากจะเปิดธุรกิจทำด้านออนไลน์ หรือมีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองเนี่ย ด้านออนไลน์จะปังมากเลยนะคะ อืม ดาวศุกร์อยู่ในราศีธาตุน้ำเหมือนกัน แล้วก็องศาใกล้เคียงกันมาก ระหว่างน้องออกัสกับน้องน้ำฟ้านะคะ ถือว่ามี attitude ทัศนคติในเรื่องความรักใกล้เคียงกัน ต้องการคนที่เหมือนกับอยากจะดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ได้แบบเธอต้องดูแลฉันอย่างเดียวอะไรเงี้ย ถ้ามีคนรักมีความรู้สึกว่าอยากจะดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ก็ถือว่าทัศนคติเนี่ยในแง่ความรักก็ค่อนข้างดีไปแนวโน้มในทางเดียวกัน แต่ว่าดาวที่มันเป็นคอนฟลิกต์นะในระหว่างพอเอามาดาวมา synastry กันเนี่ยจะเป็นดาวจันทร์มากกว่า เพราะว่าน้องออกัสเนี่ยจะค่อนข้างเป็นคนอาจจะขี้โมโหหงุดหงิด แล้วก็มีแผนการจอมวางแผนอะไรเงี้ยนะคะ น้ำฟ้าจะดูเป็นคนชิลๆนะ แล้วก็ตัวตนของออกัสเนี่ยจะค่อนข้างเป็นคนทำอะไรแล้วเป็นคนวางแผน แล้วก็ค่อนข้างช่างเลือก เป็นคนค่อนข้าง strict นะคะ ก็เลยอาจจะมี conflict ในลักษณะของ attitude attitude การใช้ชีวิตนะ แต่โดยรวมทัศนะความคิด ความรัก ความรู้สึก การตั้งใจทำอะไรของทั้งคู่เนี่ย เป็นคนที่นอบน้อม เข้าหาผู้คนด้วยกิริยาที่เป็นมิตร มีความเป็น มีความเป็นคนที่มีไมตรีต่อคนน่ะ เพราะฉะนั้นแนวโน้มการวางตัวหรือการใช้ชีวิตไปในทางเดียวกัน ถือว่าค่อนข้างดีมากนะคะ คราวนี้ถ้าจะมีความในความสัมพันธ์น่ะ ถ้าจะมีผลกระทบอ่ะ จะเป็นแนวโน้มของสภาวะแวดล้อมทางด้านสังคมหรือการไปศึกษาต่อการเรียนต่อหรือด้านอื่นมากกว่านะ ถ้าเขาชอบกันจริงๆหรือคบกันจริงๆนะคะ แล้วก็ถือว่าทัศนคติในการในความรักหรือการแสดงความรักเนี่ยค่อนข้างดี แต่ว่าจะหงุดหงิดกันนะ อยู่ด้วยกันอาจจะมีตีกันแบบหงุดหงิดใส่กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่ถือว่าแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งจะชอบหาเรื่องกับอีกฝ่ายหนึ่งทำให้หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า เอ่อ ถ้าในความสัมพันธ์นะคะ ทั้งสองคนเนี่ย ถ้าจะเปิดใจซึ่งกันและกันเนี่ย ต้องดูหลังจากนี้ประมาณสักสองปี ประมาณต้นปีสองแปด เพราะว่าจะมี solar eclipse ในเรือนของดาวศุกร์ ซึ่งมัน precise กับทั้งคู่ช่วงนั้น ทั้งคู่อาจจะมีข่าวดีโชคดีในเรื่องการเงิน หรือโด่งดังอะไรเปรี้ยงป้าง หลังจากนี้นะ ประมาณสองปี แต่ถามว่าช่วงนี้จนไปถึงประมาณสองปีสักปนต้นต้นปีสองแปดหรือปลายสองเจ็ดเนี่ย ก็ยังถือว่ามี solar eclipse ในเรือนของความรักที่เป็นดาวศุกร์ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ความสัมพันธ์ถ้าคบกันก็ความสัมพันธ์ยังไปได้ แต่หลังจากนี้เนี่ยประมาณสักสามปีนะคะ ในดวงของน้องโอกัสน่ะ เสาร์มันจะทับเสาร์ ซึ่งมันมีโอกาสที่ถ้าคบกับใครบางคนน่ะต้องฝ่าฟันอุปสรรค เสาร์ทับเสาร์ในพื้นดวงมันจะมีความอึดอัด อยากจะพูดอะไรอยากจะทำอะไรก็ทำได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นมันยังต้องเป็นลักษณะที่ฝ่าฟันเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่มีความสำคือถ้าตามพื้นดวงเนี่ย ถามว่าชอบกันได้ไหมชอบกันได้ มีความผูกพันคลิกกันไหมคลิกกัน แต่ยังเป็นลักษณะเหมือนกับยังต้องดูดูกันไปนะ ใน สองถึงสาม ปี เพราะในดวงของออกัสมีดวงที่เสาทับเสาอาจจะมีปัญหาเรื่องความรัก การติดขัดเรื่องคำพูดหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วก็หลังจาก สาม ปีเป็นต้นไปเนี่ย อืม มีโอกาสที่อะไรจะชัดเจนมากขึ้น น้ำดวงของน้องน้ำฟ้าเนี่ย ในส่วนของประมาณ สาม ปียังดีอยู่เลย เป็นช่วงเวลาที่ดาวศุกร์ดาวเสาร์เนี่ยทำมุมดี ยังเป็นช่วงที่สามารถเคลื่อนย้ายเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรได้ดี แต่ช่วงใกล้ๆเนี้ยมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง มีข่าวลือ มีข่าวที่แบบเปลี่ยนแปลงอะไรแบบปุบปับในดวงของน้องน้ำฟ้าก็มีโอกาสเนื่องจากยูเรนัสทำมุมไม่ดีกับดาวเสาร์ แล้วก็ยูเนยูเรนัสยังไปทับดาวเสาร์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันยังเป็นช่วงที่ชีวิตอายุของทั้งคู่เนี่ยยังต้องฝ่าฟันหรือมีบททดสอบอยู่นะ ถ้าคบกันต้องรอหลังจากนี้สามปีนะคะ ถึงจะเห็นความชัดเจนบางอย่างเกิดขึ้น เพราะว่าในช่วง สองถึงสาม ปีมีโอกาสที่อาจจะเจอใครบางคนหรือมีใครบางคนเข้ามาเพิ่มเติม ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ แต่ในความสัมพันธ์ค่อนข้างถือว่าดีเข้าอกเข้าใจกันดี แล้วก็เป็นความปรารถนาดีซึ่งกันและกันค่ะ